วิธีกดรีเซ็ตคืนค่าโรงงานสำหรับเจ้ากล่อง EASY Box กดอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มแรกนะครับ ขณะเครื่องทำงานอยู่ตอนนี้กิน DC สามพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับ การจะรีเซ็ตคืนค่าโรงงาน เราต้องกดสวิตช์ด้านล่างนะครับ ฟังก์ชันไฮบริดตรงนี้ให้เป็น off นะครับ ก็คือหยุดการทำงานไฮบริดผสมไฟบ้านและโซลาร์เซลล์นะครับ ให้ทำงานดึง AC อย่างเดียวก่อน หลังจากนั้นนะครับ เรามากดรูปเฟืองค้างนะครับ ก็คือคำว่า set โอเค แล้วเราก็กดเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ หาคำว่า reset นะครับ อันนี้คือ reset คืนค่าโรงงาน หลังจากนั้นกด enter อ่า Duro อ่าจะขึ้นคำว่า HANDURO คำว่า stop ตอนนี้ reset คืนค่าโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็รอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กดสวิตช์ด้านล่างนี้ กลับไปทำงานไฮบริดได้อีกครั้งนั่นเองนะครับนะผมกดปุ่มให้ทำงานไฮบริดเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้แรงดันมาจากแผง สามร้อยหกสิบเจ็ด โวลต์นะครับ รอสักพักหนึ่งมันก็จะดึงอ่าไฟโซล่าไปจ่ายโหลดนะครับ อ่าตอนนี้เริ่มดึงกระแสขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ วัตต์แผงก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆ คือตอนนี้เริ่มเป็นฟังก์ชันไฮบริดและผสมระหว่างไฟบ้านและโซลาร์เซลล์ไปจ่ายโหลดนะครับ และนี่ก็คือวิธีการรีเซ็ตคืนค่าโรงงานสำหรับเจ้าตัวกล่อง EASY Box นะครับ